ประธานเตรียมทหารรุ่นหนึ่งออกโรง ตั้งนายทหารเป็นพระราชอำนาจ ส่งสัญญาณกำจัดรัฐบาลอิ๊งค์ ซัดแก้พรบกลาโหมทำส่งเดชผิดจารีต จากความพยายามค่ะในการแก้พรบกลาโหมที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการยึดอำนาจกองทัพของฝ่ายการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็มีอดีตนายทหารใหญ่ค่ะ มีการออกมาเตือน หากยังคงเดินหน้าอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นพระราชอำนาจ ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2567 พลเอกบุญเลิศแก้วประเสริฐหรือว่าเสอายอดีตประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกและประธานองค์การพิทักษ์สยามได้มีการออกมาเตือนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรและสหายอ้วนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่าสร้างเงื่อนไขให้เกิดสารตั้งต้นไปสู่การเป่าแตรนอนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหม่ทั้งนี้เซไอเชื่อว่าหากเดินหน้าผลักดันแก้ไขกฎหมายจัดระเบียบกลาโหมอย่างที่พรรคเพื่อไทยตีปี๊บออกข่าวช่วง2วันที่ผ่านมาเสนอให้รายชื่อโยกย้ายนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการแต่งตั้งจากกลาโหมซึ่งเป็นไปตามพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมแล้วต้องนำรายชื่อทั้งหมดให้คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีธรรมเนียมปฏิบัติในกองทัพมาก่อนการแต่งตั้งนายทหารในกองทัพถือเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์บอกให้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายการเมืองต้องการที่จะเข้ามาแทรกแซงกองทัพเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตในสมัยนายทักษิณชินวัตรแต่งตั้งญาติเป็นผบ.ทบ.และในสมัยยิ่งลักษณ์ก็มีความพยายามแก้กฎหมายดังกล่าวแต่ไม่สำเร็จเห็นว่ารัฐบาลต้องพิจารณาไตร่ตรองคิดให้รอบคอบหากมาแทรกแซงกองทัพอย่างที่นายทักษิณเคยทำชี้นิ้วสั่งใครให้เป็นผู้นำเหล่าทัพได้อย่างที่ทำมาหรือสามารถปลดย้ายผู้นำเหล่าทัพนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งโดยข้อสงสัยอาจไปยุ่งเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างที่พรรคเพื่อไทยให้ข่าวถือเป็นเรื่องที่ต้องไตร่ตรองให้ดีฝ่ายการเมืองอย่าคิดเองเออเองทำไปส่งเดชมันผิดจารีตประเพณีผมย้ำอีกครั้งการแต่งตั้งนายทหารชั้นผู้ใหญ่เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ค่ะอดีตประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงไม่ยอมให้มีการแก้ไขกฎหมายในลักษณะนี้พร้อมยกตัวอย่างให้ลองนึกถึงภาพหากการเมืองเข้ามาแทรกแซงกองทัพได้เพราะเราจะได้เห็นผู้นำกองทัพรับใช้การเมืองเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งภารกิจกองทัพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนต้องไม่รับใช้การเมืองฝ่ายการเมืองต้องเลิกคิดเข้ามาแทรกแซงกองทัพอย่างทักษิณเคยทำจนเป็นสาเหตุให้มีกฎจัดระเบียบกลาโหมป้องกันการแทรกแซงของฝ่ายการเมืองในปีพ.ศ.
2550 ระวังอาจจะเป็นสารตั้งต้นไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหม่ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เสอ้ายเตือนสำหรับพลเอกบุญเลิศแก้วประเสริฐหรือว่าเสอ้ายทางทีมข่าว เดอะคริติก ค่ะพบว่านอกจากจะเป็นอดีตประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกแล้วยังเคยเป็นตุลาการศาลทหารสูงสุดเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 1 พ.ศ. 2503 เสอ้ายเป็นประธานรุ่นเตรียมทหารรุ่นที่ 1 รวมรุ่นกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีชื่อของเสอ้ายกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งในฐานะประธานองค์การพิทักษ์สยามประกาศเป็นแกนนำมวลชนชุมนุมใหญ่เพื่อทำการขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2555 โดยมีธงนำไปสู่การแช่แข็งนักการเมืองไม่ให้มายุ่งกับการปฏิรูปประเทศเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปีอย่างไรก็ตามค่ะพรรคเพื่อไทยยังคงเดินหน้าในเรื่องดังกล่าวโดยพบความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานายประยุทธ์สิริพานิช สส.พรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกลาโหมว่ามีจุดบกพร่องมี 24 จุดที่ต้องแก้ไขซึ่งข้อบังคับการประชุมหากจะมีการแก้ไขร่างกฎหมายเพิ่มเติมเล็กน้อยตนสามารถทำได้เลยจึงเตรียมยื่นขอถอนร่างพรบจัดระเบียบกลาโหมมาแก้ไขซึ่งจะใช้เวลาเพียง 1 วันและเสนอกลับเข้าสภาอีกครั้ง